สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับหลังจากที่เป็นข่าวคราวกันมานานพอสมควรนะครับ ที่ สร้างความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง ชาวสปป.ลาว แล้วก็พี่น้องชาวไทย แล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับ เกี่ยวกับข่าวคราวการขุดพระนะครับที่ดอนผึ้งคำเมืองต้นผึ้งนะครับแขวงบ่อแก้วสปป.ลาว หลายคนก็คงจะติดตามข่าวคราวดังกล่าวนะครับ ว่ามีการ เจอการขุดพระนะครับที่ดอนผึ้งคำ และหลายๆคนก็คิดว่าการเจอพระพุทธรูปดังกล่าวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ก็คงจะเชื่อมโยง เกี่ยวกับ เมืองแห่งอดีตกาลก็คือสุวรรณโกมคำนะครับ และการขุดพระในครั้งนั้นนะครับ ก็เจอพระพุทธรูปจำนวนมากนะครับ ก็เจอกันหลายร้อยหลายร้อยองค์เลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญก็ มีการขุดพบนะครับพระพุทธรูปที่คาดว่าจะเป็นพระประธาน ประจำ พระวิหารหรือประจำวัดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เจอแท่น ประดิษฐานของพระองค์ใหญ่นะครับและที่สำคัญแล้วก็เจอพระโมลีนะครับ พระเศียรของพระเจ้าองค์หลวงนะครับ และต่อมาในวันวิสาขบูชานะครับ ทาง เมืองต้นผึ้งนะครับ ก็ได้มีพิธีการอัญเชิญ พระเจ้าองค์หลวงนะครับ ไปประดิษฐาน ที่วัด ทองทิพย์พัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว ในการอัญเชิญดังกล่าวก็มีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมการอัญเชิญพระองค์หลวง จำนวนมากมายเลย ก็แสดงถึงความศรัทธา ต่อ พระเจ้าองค์หลวง และก็เป็นบุญยิ่งแล้วของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ครับ นอกจากนั้นนะครับในระหว่างการ ขุดค้นดังกล่าวนะครับ ทางผู้ขุดค้น ยังพบเจอผะอบ และ หีบ ซึ่งคาดว่าจะเป็น ที่บรรจุสิ่งของอันมีค่าที่ ใจพระธาตุนะครับ แล้วก็ ทราบว่าปัจจุบันนั้นนะครับ ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเปิดหีบดังกล่าว และก็ผะอบดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ การเปิด ผะอบแล้วก็หีบดังกล่าว ก็พบ สิ่งที่ เป็นของที่มีมูลค่า หาการประเมินค่ามิได้นะครับ ก็เป็นมูลค่าอันมหาศาล ก็เจอสิ่งที่มูลค่า เช่น แก้วแหวนเงินทอง พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน สำเภาเงิน สำเภาทอง และที่สำคัญยังเจอผะอบสำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องสืบสาวราวเรื่องค้นหาเมืองในตำนานนะครับ ที่เราอยากจะตามหาและเรียนรู้มากขึ้น นั่นก็คือตำนานของเมืองสุวรรณโคมคำครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้บอกเรื่องราวความเป็นมาของการขุดค้นพระนะครับ ที่ดอนผึ้งคำ เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้วนะครับ สปป.ลาว ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ หากท่านมีโอกาสที่อยากจะข้ามไปดูการขุดค้นหรือไปชมพระพุทธรูปความสวยงามขององค์พระเจ้าองค์หลวงนะครับ ก็สามารถข้ามได้ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ใช้เอกสารการข้ามก็แค่ border pass นะครับ ไปทำที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะครับ แล้วก็ข้ามแดนตรงหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงแสนนะครับ ก็ท่านก็จะมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการขอพรนะครับ จากพระเจ้าองค์หลวงได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตามที่ช่อง baanfai channel มาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ